สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Today Show ครับ Today Show ของเราในวันนี้ในช่วง Talk Show นะครับ มาพบกับเธออีกครั้งหนึ่งกับเรื่องราวใหม่ๆ เรื่องราวในชีวิตที่น่าสนใจสำหรับเธอคนนี้
ใครครับใครครับ
แพนเค้กครับโอ้โห
โอ้โห
แพนเค้กเขมนิจ
ใช่
หรือว่าอีแพนเค้กจากเรื่องหอแต๋วแตกไม่ใช่
ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นคนละคนกันนะอันนี้แพนเค้กเขมนิจนะฮะ
อันนั้นเธอ อ่า
เรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องราวที่ฟังแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราใช้สิ่งเหล่านี้กับชีวิตได้เหรอเราทำงี้กับครอบครัวเราได้เหรอเราเปลี่ยนบ้านเราหรือเราจัดบ้านเรา หรือเรามามองบ้านเราใหม่ได้ไหมในช่วงที่มันเป็นแบบนี้กันอยู่
ครับ
เราจะทำยังไงให้บ้านเรา มันเป็นที่ที่น่าอยู่ผมเพิ่งพูดกับคนบางคนไปนะครับว่าเวลาออกไปนอกบ้านนะหนักขนาดไหนสู้ขนาดไหนนะต้องกัดฟันขนาดไหนไม่มีปัญหา แต่กลับมาบ้านขออย่างเดียวเมื่อกลับบ้านอย่าขอให้ต้องกัดฟันอีก
โอ้โห
อย่าขอให้ต้องกัดกรามอีก
อืม
อย่าขอให้อะไรขอให้สามารถอ้าปากและยิ้มและหัวเราะกันได้ เราทำยังไงอะเราต้องทำอย่างนั้นสิครับสำคัญมากๆนั่นเรื่องราวของแพนเค้ก
ครับผม ครับส่วนช่วงเยี่ยมเยี่ยมมองมอง
วันนี้ก็จะเป็นบุคคลคนหนึ่งที่เขาดูแลบ้านของเขาด้วยตัวเขาเองเขาเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวครับ
โอ้โห
โอ้โหธรรมดาเราจะ
คุณหนุ่มสอนรามเทพิทักษ์อ่
ธรรมดาเราจะเห็
ครับ
า
นแต่ผู้หญิงเลี้ยงเดี่ยว
ใช
ครับ
นะแล้วนี่เลี้ยงเดี่ยวลูกสาวด้วย
่ และบ้านมีความสุขด้วยหลัง
อืม
อ่
เนี้ย
ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ดูแล้วเอามาเป็นอุทาหรณ์ให้กับชีวิตของเราเราจะทำยังไงให้ชีวิตของเราดีขึ้นเราจะทำไงให้ชีวิตของเราปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงไปได้เราจะทำไงให้ตาเรา
า
มีความสดใสพอที่จะมองเห็นความเป็นจริงของโลกได้อันนั้นสำคัญจริงๆนะครับอย่าเห็นแต่สิ่งที่เราอยากเห็นหรือทำแต่สิ่งที่เราอยากทำอย่างเดียวจงเห็นความเป็นจริงและใช้ความเป็นจริงอย่างนั้นมาสร้างชีวิตตัวเองอย่าพลาดถ้าท่านพลาด พรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับ Talk Show ของเราในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวเรื่องหนึ่งซึ่งจริงๆเกิดขึ้นกับชีวิตเราทุกๆคนในช่วงนี้ช่วงที่มีโควิด สิบเก้า ช่วงที่ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไป และมันก็เปลี่ยนแปลงไปมากมากมายหลายหลากด้วยกันและหลายๆชีวิตก็เป็นอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าบางคนเวลาที่ได้พบกับความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็อาจจะคิดว่าเมื่อไหร่ ฟ้าใหม่มันจะมาสักทีเมื่อไหร่เรื่องราวเหล่านี้มันจะจบไปสักทีในขณะที่บางคนเมื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนี้กลับหันมามองตัวเองเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้ที่นี่และเดี๋ยวนี้แล้วมองว่า มันเกิดอะไรขึ้นมากับชีวิตของเราเนี่ย แล้วชีวิตของเราที่มันผ่านมาทำไมเรามองไม่เห็นบางสิ่งบางอย่างเลยแต่ตอนนี้เวลามันมีโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นมาเรากลับมองเห็นอะไรได้ชัดขึ้นและเห็นชีวิตเราได้ชัดขึ้น เขาทำการเปลี่ยนแปลงทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างใหม่ในชีวิตและทำให้ชีวิตของเขาอยู่ในปัจจุบันอยู่ในปัจจุบันนะครับไม่ได้รออนาคตได้อย่างมีค่ามากๆผู้หญิงคนนั้นชื่อแพนเค้กครับแพนเค้กเห็นเหมือนกับที่เราเห็นทุกอย่างเห็นว่ามันมีเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างง้นอย่างนี้แต่แพนเค้กไม่เคยเห็นบ้านตัวเองเลยครับ ตลอดมาที่ผ่านมาแพนเค้กไม่เข้าใจเลยว่าบ้านตัวเองเป็นอย่างนี้นะหลังบ้านเรามีอย่างนี้นะหน้าบ้านเราเป็นอย่างนี้นะคนในบ้านเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะว่ามันยุ่งเกินไปที่จะเห็น แต่ตอนนี้มันไม่ยุ่งขนาดนั้นแล้วเธอนั่งอยู่ที่บ้านเธอแล้วเธอเห็นบางสิ่งบางอย่างและเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันน่าจะเป็นประโยชน์น่าจะเป็นประโยชน์ให้คนหลายๆคน ได้คิดว่าจริงๆไอ้ความเปลี่ยนแปลงตรงนี้เราควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเราด้วยหรือเปล่าแล้วมันเกิดประโยชน์ได้แค่ไหนขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณแพนเค้กเขมนิจจามิกรครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยเสมอ
ขอบคุณค่ะ
สวยจริงๆลูกเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับที่อาพูดไปเนี่ยถูกต้องไหม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ถูกค่ะอา
เหรอ มันเป็นจริงๆนะ
<chuckles> จริงค่ะ
จริงๆแต่ผมว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เขาไม่ได้มามองเขามองแต่ว่าตอนนี้มันไม่ดี
ค่ะ มันมีแต่ปัญหา
เขาอยากจะให้ ใช่ใช่มันอยากจะให้ดีเร็วๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมองถึงแต่อนาคตตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันก็อยู่มันไปอย่างนั้นอะ
อา
แต่คุณไม่เห็นคุณเห็นอะไรบ้าง
คือพอ พอ พอช่วงที่เรามีปัญหา เราก็ต้องกลับมามองว่า แล้วเราจะอยู่กับมันได้ยังไงอะคะอาคือตอนนั้นเราก็
อืม
โอ้โฮ เป็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน การอยู่บ้านเป็นอาทิตย์ เป็นเดือนดีกว่า มันสร้างความกดดันเหมือนกันนะคะ
เพราะคนไม่เคยอยู่บ้านไง
<chuckles> แล้ว แล้วคนในครอบครัวทั้งหมดไม่เคยอยู่บ้านรวมกันน่ะอา คิดดูสิว่าแต่ละคนคือนิสัยใจคอไม่เหมือนกัน
อ่า
แต่เป็นพี่น้องกันใช่แต่พอมาอยู่รวมกันแล้วแบบ
อืมอืม
<tsk> ไอ้นี่ก็ไม่ถูกใจ อันนั้นก็ไม่พอใจ นี่ก็ไม่ชอบ เอ๊ะ แล้วเราจะอยู่ได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะขนาดว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
อืมอืม อืม
ก็ต้องเริ่มปรับใจ ปรับวิธีคิด เริ่มที่จะ อะ ค่อย ๆ ปรับตัวว่าเราจะอยู่กับบ้านทำอะไรได้บ้าง
อืม
นอกจากสิ่งที่เราจะทำ เราอยากออกกำลังกาย เราอยากเลี้ยงหมา เราช่วยดูแลบ้าน ดูแลในส่วนของเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราทำอะไรอย่างอื่นในบ้านเราอีกได้บ้าง ซึ่งในบ้านแพนน่ะคนเยอะมากค่ะ กิจกรรมก็เยอะ มีอะไรตลอดเวลา
คำว่าคนเยอะมากนี่มันสักกี่คน
สักกี่คนอะคะ
คุณตัวคุณคุณแม่
จริง ๆเป็น ใช่ค่ะคุณพ่อ
น้องค
ครอบครัวแพนก็คือ
ุณพ่อ
ห้า แล้ว
อ่าห้า
แล้วน้องมี เอ่อ น้องสะใภ้
อืม
แล้วมีหลานอีก สองคน
อืม
แล้วในบ้านก็มีสิ่งมีชีวิต น้องหมาอีกประมาณเกือบ สิบ ชีวิต
โอ้โห
แล้วก็มีพี่ ๆ แม่บ้านอีกประมาณเกิน ห้า คน <laughs> เยอะค่ะ
โอ้โห
วัน ตอนเช้ามานี่คึกคักมากเลยค่ะ
นี่ที่พูดไปนี่เฉพาะคนนี่สิบห้าคนแล้วนะฮะ
ในบ้านนะคะ
เออ
ที่เดินกันขวักไขว่ในบ้านเนี่ย
โอ้โห
<chuckles> เยอะมาก
ในบ้านหนึ่งหลังมีคนเดินกันสิบห้าคน
ในบ้าน ใช่ค่ะ ตั้งแต่เช้าเนี่ย
บ้านเธอพื้นที่กี่ร้อยไร่อ่ะ
เป็นเป็นบ้าน <laughs> ไม่เท่าไร
โอ้โห
เป็นบ้าน สาม หลังต่อกันค่ะ
อืม
แล้วก็เนี่ยก็มีคุณพ่อ
อ๋อแต่อยู่ในอยู่ในที่ดินเดียวกันแต่สามหลังเลย
อยู่ในอยู่ใน อยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่เป็น สาม หลังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหมันมากเลยนะเนี่ย
โอ้โฮ คึกคักมากเลยค่ะ แล้วคุณ
แต่เมื่อก่อนไม่เคยเห็นความคึกคักนี้เลย
คือเมื่อก่อนมันก็มีความคึกคัก แต่เราจะไม่มีเวลา
ใช่ไม่ได้เห็นไงเราไม่อยู่
ใช่ พอเช้ามาชีวิตก็คือแบบเช่น เจ็ด แปด เก้าเจ็ด
เออ
โมงตื่น แปด โมงแต่งหน้า เก้า โมงออกจากบ้าน สิบโมงต้องถึงที่งานแล้ว
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ทันต้องทำยังไง ก็เวลาจะเป็นแบบนี้ตลอด เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้มาโฟกัสกับสิ่งเหล่านี้
ไม่ได้มาโฟกัสกับที่บ้านเลยว่า อุ๊ย อันนี้ อันนี้พัง อันนี้ขาด อันนี้ยังไม่ได้ทำ อะไรอย่างงี้ ไม่ ไม่มีโอกาสได้
ได้รู้
ได้รู้ ได้ดูแบบนั้นเลย
โดยปกติแล้วไอ้ที่ว่าไม่รู้แล้วมีคนดูอยู่ใครเป็นคนดู
ค่ะ ค่ะ คุณแม่ค่ะ
คุณแม่
คุณแม่
ซึ่งปกติแล้วคุณแม่นี่ถือเป็นเสาหลักของครอบครัวไหม
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องเลย
ใช่ค่ะ ก็จะมีคุณพ่อ แต่คุณพ่อก็จะ ก็จะเงียบ
โอ้ย
ๆ หน่อย แต่ว่าดูภาพ
คุณพ่อก็ตามคุณแม่
ภาพรวม อะ ถูกต้องอุ๊ย
เออ
อารู้ล่ะ ทำไมอารู้ล่ะ
มันบ้านไหนก็เหมือนกันน่ะคุณพ่อก็ตามคุณแม่
<laughs> ใช่คุณแม่ก็
ถ้าแม่พูดอะไรขึ้นมาว่าไอ้นี่น่าจะทำงนงี้นะพ่อก็อาจจะเออขึ้นมาคำหนึ่งแล้วก็นึกในใจได้ทันทีว่าเฮ้ยฉันจะพูดอะไรออกไปเนี่ย
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เอาเถอะ
ไม่ควรพูดเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> ค่ะ
เออเฮ้ยเอาเอาเอาเถอะไอ้ต้นไม้ตรงนี้มันไม่สวยนะเอ้ยแต่ฉันว่าเอ้ยเออเธอเปลี่ยนเลย
ใช่ แต่พ่อบอกแบบนี้ประจำต้นไม้จะตัดตลอดแม่บอกห้ามตัดนะแม่จำได้ทุกใบนะว่าต้นไม้แม่มีอะไรบ้างอย่างนี้เลยอ่าก็ก็จะเป็นแบบนั้นคราวนี้คือคุณแม่เองก็เป็นเป็นหลักเหมือนกันแต่ว่าคุณแม่ก็ออกจากบ้านกับแพนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้แทบไม่ได้คือดูรายละเอียดแต่ไม่ได้ลง
นั่นไง นั่นไง อืม มันเป็น ใช่
detail กับมันมากจริงๆไม่ได้มองกับมันอย่างจริงจังว่ามันมีอะไรบ้างที่ที่ที่เราต้องดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่มันมากเลยนะมันคิดถึงจริงๆชีวิตเรามีคนอยู่ในบ้านด้วยกันนะทั้งหมดสิบห้าคนนี่มันบ้าบ้าเลยเหรอ
ชุลมุนมากค่ะ ชุลมุนมากเลยค่ะอา
มันไม่ได้ชุลมุนธรรมดานั่นชีวิตคนนะแล้วยังมีสุนัข
<laughs> สุนัขค่ะ
อีกประมาณกี่ตัว
สุนัขเอ่อบ้านแต่หลังก็จะมีประมาณ หลังหนึ่งมีหกตัวตัวหนึ่งอีกสามตัวอย่างเงี้ยค่ะ
สิบตัวทั้งหมด
สิบกว่าตัวแล้วก็ไม่ถูกกันด้วยนะคะ <laughs> โอ้
โอ้โห
สนุกสนานค่ะ
เฮ้ยเธอเขียนไอ้เป็นนิยายเหอะ
สนุกมาก
ทำละครเถอะบ้านเธอ
ค่ะตอนนี้ก็เวลาลูกหลุดไปทีก็ทุกคนในบ้านโดนหักเงินหมดเพราะว่าถือว่าไม่ช่วยกันดูอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะคือมันก็จะมีเรื่องมีรายละเอียดยิบย่อยในบ้านเยอะแยะมากมายที่เหมือนเราก็ต้องมาช่วยกันดูคนนี้พอพออย่างในช่วงช่วงที่เราหยุดกันยาวๆ
เออ โควิด สิบเก้า
เรามีโอกาสได้อยู่บ้าน
ใช่
ได้พิจารณาสิ่งต่างๆในบ้านว่าเอ้ยบ้านที่เราอยากอยู่มันเป็นยังไง
มันมีคำหนึ่งที่เท่มากเลยไอ้บ้านที่เราอยากอยู่เป็นไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตรงนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
บ้านเธอมีหลังบ้านด้วยนะ
มีหลังบ้านด้วยค่ะ
ใช่แต่เธอไม่รู้มาก่อน ตลกมากเลย
<laughs> ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างไงอะ
ไม่รู้ว่าหลังบ้านตัวเองเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ คือมันตอนนั้นมันต้นไม้อะไรเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบว่าคือก็มีปลูกอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆแต่จนพอในช่วงที่มันเป็นเราต้องหยุดจริงๆ
อืม
คุณแม่ก็มาปรับพื้นที่ใหม่ทำใหม่แล้วก็บอกว่า
โอ้
เราต้องเริ่มแล้วคือเรื่องของธรรมชาติเรื่องของการกินอยู่อาหารการกิน
อืม เออ
พืชผักต่างๆอะไรเงี้ยค่ะที่เราแบบ
เออ
ที่เราเคยเห็นคนอื่นเขาทำกันเนี่ยเฮ้ยเราน่าจะลองที่หลังบ้านเรา
ปลูกสวนครัวที่บ้าน
ปลูกซะเลย
นี่
ก็ทำหลังบ้านตรงนั้นให้มันเกิดขึ้นใช่ค่ะ
เป็นสวนครัวเลย โดยเธอนั่งและยืนดูอย่างเดียว
<laughs> แค่รดน้ำ
รดน้ำ
<laughs> หลักๆจะเป็นน้องสาวแพนค่ะซึ่งเขาชอบเรื่องพวกนี้พวกธรรมชาติอยู่แล้วเขาก็จะเป็นคนลงมาทำมาดูแล
เออ เฮ้ยเข้าสายเข้าสายชีวจิตเลยนะสายธรรมชาตินะ
ใช่ใช่เป็นสายธรรมชาติเลยค่ะ
น้องเธอคนนี้ตัวจริง
เลี้ยงโอ้โหประคบประหงมปลูกดูรดน้ำต้นไม้ทุกวันวันไหนไม่อยู่ก็บอกทุกคนว่าต้องช่วยดูแลเวลานี้เวลานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ต้องทำอะไรบ้าง คุณไม่แอบไปดูบางทีเขาพูดกับต้นไม้ด้วยซ้ำไป
เอามีนะ <laughs> จริงๆร้องเพลงด้วยค่ะเออคือ
เอ อจริง ร้องเพลง เขาสายธรรมชาติจริงต้องเจอ
จริงๆคือเขาชอบ <laughs> เอาเพราะว่าต้นไม้จะมีสุขภาพที่ดีไงอาแพนก็เลยเออเออเออมันก็พอเราได้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มอยู่กับมันได้มากขึ้นน่ะเราก็เริ่มเห็นว่าเอ้ยจริงๆมันมีอะไรที่ที่มันซ่อนอยู่เยอะมากที่เราเราไม่เคยได้เห็น
อะไร เออ เอ อ
อย่างการปลูกอย่างเงี้ยที่แพนบอกว่าปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆการปรับปรุงบ้านการทำอะไรใหม่ๆเราอยู่เราอยากให้บ้านเป็นแบบไหนเราก็มาช่วยกันดูแลแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ แล้วเราเห็นคนด้วยที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนสิบห้าคนใช่เราเห็นเลยว่าเฮ้ยเราไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าอ๋อเขาจะเป็นอย่างนี้คนนี้จะเป็นอย่างนี้คนนี้จะเป็นอย่างนี้เราไม่เคยเห็น
ค่ะ คนสมาชิกในบ้านใช่ค่ะ ใช่ใครเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงช่วยเรายังไงเวลานี้จะหายไปไหนหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
เออ เออ อุ๊ยสนุกมากเลย
โอ้มันมันมีเรื่องราวในรายละเอียดในบ้านเยอะมาก
แต่รายละเอียดทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะก็มีคุณแม่นะจะเป็นตัวกลางของบ้านที่ดูแลแต่ในที่สุดสิ่งหนึ่งที่ไม่น่าจะเกิดก็เกิดขึ้นใครจะไปนึกว่าอยู่ๆแม่จะเป็นโรคความดัน
ๆค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นแบบชนิดที่เรียกว่าหนักด้วย
ก็คือต้องบอกว่าก็เป็นโรคตามวัยและเป็นคนที่ไม่เคย
เออเป็นวัยแม่อายุเท่าไหร่วัย
แม่เหรอคะห้าสิบ
เออห้าสิบ
ใกล้หกสิบแล้วค่ะ <laughs> เกินครึ่งไปแล้วนะ
เออเออ
แต่ก็คือแพนว่าตามวัยแล้วแม่เป็นคน
บอกงี้ไม่ได้นะเดี๋ยวได้ยินจี๊ดความดันอีกนะต้องบอกเขาสี่สิบกว่า
จี๊ดเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวปีดขึ้นเลยแต่แม่ไม่ตรวจสุขภาพไงอา
เดี๋ยวเดี๋ยวจี๊ดอีกนะเดี๋ยวจี๊ด นั่นไง
เนี่ยนี่คือสิ่งที่สำคัญมาก
ไม่ตรวจสุขภาพไม่ดูแลการกินไม่ดูแลการออกกำลังกายไม่เลยหลั่นละ
ค่ะ ไม่เลย ไม่เลยชิล
ลูกไปไหนฉันไปด้วยแพนเค้กอยู่ที่ไหนฉันอยู่ที่นั่น
ใช่ กินทุกอย่างไปทุกที่แล้ว
อันนี้อร่อยนะลูก
อ่ะกินหมดค่ะของทอดของมันอะไรนี่คือแม่ชอบมาก
เออ ใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออแม่แม่ก็เต็มที่ดีเนาะแม่ก็ใช้ชีวิตเต็มที่แต่พอวันหนึ่งใครจะรู้ว่าสุขภาพ
แล้วอยู่ๆ เต็มที่ ใช่ ใช่
พอมันมาถึงตัวเราอะไรเงี้ยค่ะ
มันเป็นไงแม่เป็นไง
คือแม่ก็วืบเลยอย่างเงี้ยค่ะ
วืดไปเลย
มึนแล้วก็เหมือนกับเอ่อเวียนหัวตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องไปหาคุณหมอตอนคุณหมอบอกว่าความดันเกินจะแบบสูงมากนี่คือยังยังจะไม่ยอมอยู่ในโรงพยาบาลด้วยนะอา
เหรอ
ก็คือจะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เป็นอะไรแม่ไม่ได้เป็นอะไรแต่จริงๆคือไม่ไหว
ไม่เป็นไร แม่แม่ไม่ได้เป็นไรเลยลูก
แล้วก็เลยบอกว่า ไม่ได้คือไม่ได้คือพอมันถึงเวลาที่ต้องดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องบอกแม่ว่าโอเคแม่ต้องพักแม่ต้องนอนเขาก็เริ่มรู้ตัวว่าเอ้ยเขาอยากอยู่กับลูก
อืม อืม เออ
เขายังไม่อยากเป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะใช่ยังไม่อยากเป็นอะไรแล้วเขาก็ต้องกลับมาดูแลตัวเอง
ยังไม่อยากตาย อืม
คือกินยามันก็เป็นปลายทาง
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาปรับใหม่ว่าโอ้โหคราวนี้ดูอย่างเลยว่าดูแลตัวยังไงต้องกินอะไรต้องทำยังไง
เออ เขาดูเองเหรอ
เขาก็มีคนลูกๆก็ช่วยกันดูด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อช่วยช่วยด้วยอ่าเขามีลูกกี่คน
มีลูกสามคนค่ะ
สามคนช่วยกันหมดเลย
ค่ะ ช่วยกันหมดทุกคน
อ่า
ก็ช่วยกันดู
ที่พวกเธอเรียกว่าช่วยนะแม่เขาเรียกว่ายุ่ง
ค่ะ แต่พอวันหนึ่งใครจะรู้ว่าสุขภาพ
ใช่
พอมันมาถึงตัวเราอะไรเงี้ยค่ะ
มันเป็นไงแม่เป็นไง
คือแม่ก็วืบเลยอย่างเงี้ยค่ะ
วืดไปเลย
มึนแล้วก็เหมือนกับเอ่อเวียนหัวตลอดอะไรเงี้ยค่ะคือกินยามันก็เป็นปลายทาง
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาปรับใหม่ว่าโอ้โหคราวนี้ดูอย่างเลยว่าดูแลตัวยังไงต้องกินอะไรต้องทำยังไง
เออ เขาดูเองเหรอ
เขาก็มีคนลูกๆก็ช่วยกันดูด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อช่วยช่วยด้วยอ่าที่พวกเธอเรียกว่าช่วยนะแม่เขาเรียกว่ายุ่ง
ค่ะ จริงเหรออา
จริงอะเด็กโอ้ยคนนี้ก็บอกให้ทำอย่างนั้นไอ้คนนั้นก็บอกให้ทำอย่างนี้ไอ้คนนั้นก็บอกให้ทำอย่างนั้น
ก็เวลาต่อหน้าลูกแม่ก็จะบอกว่าแม่แข็งแรงไงอาแม่ก็จะบอกว่าเขาไหวเขาโอเคคราวนี้เราก็แบบเราก็ไม่อยากจะไปถึงกับแบบแม่ต้องทำนะไปบังคับเราก็แหมก็ใช่ไหมอาก็
เออ อ่าเออ อืมอืม ใช่
เราก็ไม่อยากทำแบบนั้นแต่ว่าเราก็เลยบอกว่าเราไม่อยากเห็นเขาเป็นแบบนี้เพราะ
กี่เดือน
เกือบสองเดือนอะค่ะ
สองเดือน
คือนอนอยู่บ้านคือต้องจัดจัดห้องใหม่เพื่อให้แม่แบบพักไม่ต้องเดินขึ้นบันไดอยู่แบบดีๆแล้วก็ต้องมีคนช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเรารู้สึกว่า
แบบ เออ เออ เออเออ
ทุกวันเจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเราแทบจะอยู่คุณแม่ตลอดเวลาออกไปทำงานแม่ก็ไปด้วยพอในช่วงนั้นคือแม่ไม่ได้ไป
เออ เออ
มันมันโหวงเหมือนกันนะคือมันเหมือนกับว่า
คุณยังทำงานเจ็ดวันอยู่ป่ะ
เกือบทุกวันค่ะ
ถ่ายละครกี่วัน
ถ่ายละครก็ประมาณ สามถึงสี่ วัน
สี่วันที่เหลืออีกสามวันไปทำอะไร
ที่เหลือก็อาจจะมีเวิร์กช็อปมีกิจกรรมอื่นๆมีออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รับงานนอก นั่นไง เออเออเออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอออุ๊ยตายแล้วพอแม่ไม่ได้ไปแล้วมัน มันไม่ใช่ว่าเราติดกันแต่ว่ามันมันโหวงเหวงมันเหมือนกับเราทำงานเราเป็นทีมกันตลอดเวลาไปด้วยกันช่วยกันดูความเรียบร้อย
หวงเหวง อืม อืม
ดูแลซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าแบบนี้ไม่ได้แล้วคุณแม่แม่ต้องดูแลตัวเอง
อืม สุขภาพสำคัญไหม
สุขภาพสำคัญที่สุดจริงๆค่ะ
กลับมามองเรื่องของคุณแม่เสร็จก็เลยมามองเห็นตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำยังไงกับตัวเองบ้าง
ก็เลยหันกลับมาว่าเออจริงๆเราก็ควรจะต้องมาใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นหรือบางทีอยากทำอะไรอยากดูแลตัวเองเราคงต้องให้เวลากับมันมากขึ้นเพราะเวลามันเดินตลอดเราทำงานทุกวันเราสนุกก็จริงแต่ถ้าเราร่างกายไม่แข็งแรงสุขภาพไม่ดีมันจะมีประโยชน์อะไร
อืม ใช่
แพงเลยรู้สึกว่าเออบางทีเราก็อยาก slow life บ้างเนาะบางทีแบบว่าอยู่เฉยๆแล้วก็นั่งมองคนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยว่าเอ้ยก็ก็ก็ดูมีความสุขไปอีกแบบนึง
ชิลๆดี
ชิลๆอยู่กับธรรมชาติแล้วก็
อืม อืมอืม
ไม่ต้องเร่งรีบ
อืม
อาบน้ำยังรีบเลยบางทีอาเหมือนจับเวลาตัวเองตลอดเวลา
อืมอืม อืม
ลงมากินข้าวโอ้โหกินเสร็จก็จุกอีกเพราะว่ารีบไปหมดเดินก็เร็วไปหมดแล้วจะรีบไปไหนก็ไม่รู้คือด้วยความที่เป็นเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าทำอะไรช้าๆบ้างหรืออยู่กับตัวเองบ้างทำในสิ่งที่เราอยากทำบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เราอยากทำมาโดยตลอดเช่นการออกกำลังกาย
เออ มันติดไง เออมันติดอืม อืม อืม คุณทำไงตอนนี้ออกกำลังกายยังไงบ้างเห็นบอกว่าตอนตอนเมื่อก่อนนี้ออกกำลังกายเขาเรียกว่าอะไร hardcore หนักมาก
ก็เล่นเล่นหนักๆมีกระโดดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายอย่างเดี๋ยวนี้ก็ลดลง <laughs> ลดลงเพราะเราก็รู้สึกว่าเราออกแบบนั้นเยอะๆในระยะยาวมันก็อาจจะ
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ลดลงลดลง อืม
อาจจะไม่ดีกับ
ทำร้ายตัวเองได้
ทำร้ายตัวเราเองเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การยืดหยุ่นต่างๆคือถ้าออกอย่างเดียวแล้วไม่ยืดเลย
อืม
มันก็อาจจะไม่โอเคอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออมันคงต้องใช้ชีวิตอย่าง balance มากขึ้น
คือออกกำลังกายส่วนหนึ่ง
มีเข้ายิมบ้างมีโยคะบ้างอะไรเงี้ยค่ะมีเล่นบาร์ที่มันเป็นมีมีอัมบัลเล่เข้ามาผสมกันมีใช้แบบออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันให้มัน
อ๋อมีโยคะด้วย อืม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 
balance กันว่ายน้ำก็มี
อืม
ตีกอล์ฟกับครอบครัวก็มีคือ
อืม
คือหลากหลาย
อืม
แพนว่าเล่นให้หลากหลายแต่ไม่หนักหน่วงจนเกินไป
ชีวิตมีความสุขขึ้น
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
เหรอ
มีความสุขค่ะ
มีความสุขเลยขนาดนั้นเมื่อไหร่จะแต่งงาน
จริงค่ะจริง อ่ะมีความสุขมากๆ <laughs> อ่า
เอาทำไมอ่ะ อ๋อ
เร็วๆค่ะเร็วๆ
เร็ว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 หมายถึงว่าให้อาผ่านเรื่องนี้ไปเร็วๆเลยฮะผ่านเรื่องนี้ไปเร็วๆเลย
เร็วๆเร็วๆ <laughs> นั่นก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเพราะว่าเราได้ทำอะไรด้วยกันไงอา
ใช่
ดีที่เรามีความชอบที่ตรงกัน
ใช่เขาน่ารัก
ค่ะ เขาน่ารักค่ะ
น่ารักจริงๆน่ารักเขาเป็นคนน่ารักมากเลย
เขาน่ารักเขาน่ารักค่ะ
ผมมีความรู้สึกว่าคุณโชคดีโชคดีโชคมันมา
ค่ะ
จากอะไรอะแพน
ค่ะ โชคมันมาเหรอคะ
มันมาจากไหนอะ
มากับบุญได้ไหมคะ
เหรอ เออมันมาจากไหนโชคเธอ
<laughs> เออ แพนว่าถ้ามีโอกาสได้เจอกันหรือถึงเวลาที่จะมีโอกาสได้เจอกันอย่างนั้นมากกว่าแต่เราจะดูแลและรักษามันไว้ยังไงแพนว่านั่นก็คือสิ่งที่สำคัญค่ะ
เหรอ อืมอืมแต่ตราบจนถึงเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันยัง
อืม ค่ะ ราบรื่นค่ะ
ราบรื่นและดีอยู่อ่านั่นเป็นเรื่องราวของชีวิตนะที่บ้านที่บ้าน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งคือเวลาที่มันเกิดเรื่องอย่างนี้กันขึ้นมาเนี่ยน้องเธอต้องเล่าเรื่องน้องน้องนี่เขาเรื่องสุขภาพสำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ มากเลยค่ะ
ท่านผู้ชมมีอย่างนี้ที่บ้านไหมคนที่บอกว่าสุขภาพสำคัญที่สุดเลยและเขาสามารถทำอะไรที่มหัศจรรย์มหัศจรรย์ได้กับตัวเขาเองด้วย
ใช่ค่ะคือเขาเป็นคนที่ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วเป็นคนที่จริงๆตั้งแต่เด็กเขาเป็นคนแบบมีเจ้าเนื้อหน่อยๆอะไรเงี้ยคือจะเป็นคนละสไตล์กับแพน
อืม อืมอืมอืม อืม
และเขาก็โดนเปรียบเทียบกับเรามาโดยตลอด
ใช่ใช่
แล้วเรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เหมือนกับน้องไม่ชอบ
ใครก็ไม่ชอบครับ
ใช่ค่ะแล้วน้องก็จะรู้สึกว่า เขาจะไม่อยากเป็นเหมือนเรา
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้คิดว่าการเป็นแบบเราแล้วโอเคใช่เขาก็จะพยายามหาทางที่ชัดเจนของเขาว่า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอืม ใช่
เขาจะเป็นตัวเขาอย่างมีความสุข
อืม
เขาจะเป็นหุ่นแบบนี้แต่จะ healthy แต่จะดูแลตัวเอง
อืม อืม
และจะทำให้คนต้องหันกลับมาหาเขาว่า ทำยังไงดูแลตัวเองยังไงเป็นแบบนี้ได้ยังไงซึ่งทุกวันนี้เขาเขาทำจนมันอยู่ในจุดนั้นนะคะ
อืมอืม อืม สำเร็จแล้ว
สำเร็จเรารู้สึกว่าโอ้โหตายแล้วเราภูมิใจจังเลยที่เราเห็นแบบน้องเราซึ่งแบบจับทิศจับทางจะเป็นยังไงดีบางทีก็ร้องไห้บางทีก็อุ๊ยพี่แพนทำยังไงดีเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเออนี่คือสิ่งที่แบบเขาเองยังเป็นตัวอย่างให้กับเราในการที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นเขาหันมาดูแลสุขภาพตัวเองเยอะมากค่ะ
อืม เรื่องอาหารการกิน
เรื่องอาหารการกินตอนแรกเขาไม่ออกกำลังกายเพราะเขารู้สึกว่า
ทำไมต้องออก
ออก ทำไมต้องออกและการออกกำลังกายสำหรับเขาจริงๆมันก็มีวิธีอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหารการกินคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเขาก็มาเปลี่ยนในเรื่องของการลดทานเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยค่ะดูแลพวกพืชผักผลไม้เยอะขึ้นธัญพืชต่างๆก็มาปรับกับตัวเขาแล้วเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงในเวลาแบบ
เออเออ อืม อืม อืม
สี่เดือนห้าเดือนอย่างเงี้ยค่ะน้ำหนักก็ลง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 ไปแบบเยอะมากค่ะแล้วก็ค่อย
มีปัญหาอะไรถ้าใครมีปัญหาอย่างนี้ไปปรึกษาน้องแพนเค้กได้นะฮะผมผมไม่ได้
ๆค่อยๆ
ไม่ได้พูดเลยเขาค่อยๆทำนะฮะ
ค่อยๆปรับค่อยๆทำค่อยๆปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แต่เขาหาจนเจอฮะ
ใช่ค่ะแล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะ extreme พอเขาเจอปุ๊บว่าจุดที่เขาจะทำคืออะไรเขาก็จะรู้แล้วว่าเขาจะปรับสมดุลกับมันได้ยังไงคือมันไม่ได้แปลว่าต้องแบบ
อืมอืม ใช่
หักโหม
ใช่
จนกินอย่างอื่นไม่ได้แต่เขาปรับได้และอยู่กับมันได้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่น้องทำแรกๆเราต่อต้าน
อืมอืม อืม เออ
เราว่ามันเยอะไปหรือเปล่าอ่ะแล้วมันจะสุขภาพจะแข็งแรงไหมจะมีความสุขไหมแต่พอเราเห็นเขาทำมาอย่างต่อเนื่องและสิ่งที่เขาทำมันส่งผลถึงทุกคนในบ้านหมดเลยค่ะ
เออเออ ใช่
วันนี้เราเลยซึมซับในสิ่งที่เขาทำแล้วรู้สึกว่ามันดีจังเลย
เขาชอบปลูกต้นไม้เขาก็ไปสระบุรีเดี๋ยวทั้งนั้น
เขาชอบปลูกต้นไม้ ใช่ค่ะอ่าวันหลังเชิญนะคะ มีสวนอยู่ที่สระบุรีค่ะ
เขามีสวนอยู่ที่สระบุรีครับท่านผู้ชมปลูกอะไรอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะเป็นพวกพืชผักสวนครัวต่างๆผักที่เราเอามาทำผักสลัดอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออเออเออ
ผักที่แบบเอามาทำง่ายๆได้
ฮะ
แล้วก็มีแบบเลี้ยงปลา มีอะไรเป็นเหมือนพื้นที่ตัวอย่างย่อมๆง่ายๆตรงนั้นนะคะ
เออ มีทำอะไรขายบ้างไหม
ตอนนี้เหรอคะมีค่ะเริ่มจากการที่เขากินเนี่ยผักผลไม้เยอะๆเขาก็เลยเอามาเป็นผักผลไม้ปั่น
เออเออเออ เออ นี่ไง
นี่ไงแล้วกินมาต่อเนื่องจนจากจากที่กินคนเดียวนะคะวันหนึ่งเป็นลิตรเป็นลิตร
นี่ไง เออเออ เออเออ
ตอนนี้ก็คือพอคุณแม่ทานคุณแม่ก็มาทำตอนนี้ทุกคนในบ้านทานหมด
เออ อืม ทานกันหมดเลย
ทานกันหมดเลยทุกเช้าจะต้องทานน้ำผักผลไม้ปั่น
ใช่ โดยเฉพาะคุณพ่อต้องทานนะฮะเพราะคุณแม่สั่งให้ทานต้องทานอืม
คุณพ่อถูกบังคับแบบนั้นจริงๆ
ถูกครับ
<laughs> คุณพ่อบอกว่านี่พ่อต้องกินเหรออย่างเงี้ย <laughs> เออวันนี้แบบขมหรือเปล่าอะไรเงี้ยพ่อไม่ไหว
เฮ้ยพ่อต้องกินน้ำผักด้วยเหรอลูกอืม <laughs> มันเป็นวันๆไง
<laughs> มันเป็นวันๆ
บางวันก็ขม
ใช่ก็แล้วแต่วันแต่คือด้วยความที่มันธรรมชาติเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนได้มีสุขภาพที่ดีอะค่ะ
ใช่ เออ
เออเราก็เราก็เต็มที่
เพราะฉะนั้นที่สระบุรีนี่ก็เลยกลายเป็นที่ที่หนึ่งเวลาที่เดี๋ยวนี้ไปแล้วมีความสุขมากเพราะเมื่อก่อนมันก็แค่ที่รกร้างว่างเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ที่ที่เราไม่ได้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์ใช่
ไม่ได้ทำเลยอุตส่าห์มีอยู่กี่ไร่อะที่สระบุรีสักสัก่
เอ อ
นิดหน่อย
ไร่นิดๆไร่นิดๆค่ะเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ไหมแต่กลายเป็นความสุขไปเลย
ใช่ค่ะคือ
ทุกคนไปกันอย่างโห happy
มีพื้นที่เยอะหรือน้อยเราก็ทำให้เกิดประโยชน์ได้ไงอา
เออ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 แต่ตัวของเธอเองมีคอร์สสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ
ผมผมไม่ขอพูดว่าชื่อว่าที่ไหนที่ไปนะ
ได้ได้ค่ะ
เพราะเขาไปที่ที่หนึ่งซึ่งเขาเรียกเป็นคอร์สสุขภาพท่านผู้ชมแบบเข้าไปดูแลสี่ห้าวันในทำนองนี้ไป
ค่ะ อะไรอย่างนั้น
ถามจริงมันดีไหมดี
มันดีค่ะ
เหรอ
คือสำหรับคน
เขาบังคับไหม
เขา <laughs> เขามีตารางเวลาให้เรา
เหรอเหรอแอบไปกินอะไรข้างนอกได้ไหม
ว่า สุข ไปได้แต่เรารู้สึกว่าถ้าเราทำได้อะถ้าเราสามารถอยู่ได้ตลอดเวลาโดยที่หมายถึงกินตามเช้ากลางวันเย็นที่เขาจัดให้
อ๋อ เออเออ
มันก็เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ
แล้วออกกำลังด้วยป่ะ
ออกกำลังด้วยค่ะดูแลสุขภาพทำทรีทเมนต์ต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องกายภาพของเราต่างๆเขาก็จะมีคนเป็นผู้เชี่ยวชาญมาดูให้เราว่าสรีระเราเป็นยังไงร่างกายเราเป็นยังไงตรงไหนที่แข็งแรงตรงไหนที่อ่อนแอตรงไหนที่ต้องเสริมขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยเหรอ เหรอ อ๋อ เออ อุ้ยตายละอุ้ยตายละ
เรามันแปลกดีเนาะอามันมีแบบนี้แต่เรารู้สึกว่าเออแต่พอ
เออ ดูสิมนุษย์มันต้องถูกบังคับอ่ะ
ถึงจะ <laughs> เอ่อสามสามคืนค่ะสามคืนแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราได้ลองเปลี่ยนตัวเองแล้วก็สงบอยู่กับธรรมชาติ
สี่คืนใช่ไหม ไปอยู่กี่คืนไปอยู่กี่คืน สามคืนเหรอเออ เออ คำนี้ดีสงบ
สงบ
เมื่อที่เราถูกอะไรบางอย่างที่มันกฎเป็น regulation เป็นกฎกติกาเป็นกฎเกณฑ์ที่เราทำบางทีมันไม่ทำให้เราวุ่นวายขึ้นนะมันทำให้เราสงบขึ้น
ค่ะ จริงค่ะ
ใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็ไม่ต้องจับโทรศัพท์ไม่ต้องอะไรคือเขาก็เป็นกฎว่า
โอ้โอ้อด อดเลย
อ่าที่สาธารณะไม่ต้องห้ามหยิบห้ามจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ ไม่งั้นมันติดนะ
เอามันดีนะอามันไม่ไม่งั้นเราก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
มันติดจริงนะนั่งอยู่เฉยๆบางทีไม่ได้ทำนะ ไม่มีอะไรหรอก มันไม่มีจริง
ขอแค่ให้ได้หยิบขึ้นมา
มันไม่มีจริงๆ
ให้ได้หยิบขึ้นมาแค่นั้น จริงค่ะ
ใครใครโพสต์ภาพใหม่บ้างวะ
จริง
เออเอ๊ะหรือถึงเวลาที่เราจะโพสต์ภาพหรือยัง
มันเหมือนกับ
แล้วก็โพสต์ภาพว่ามันเป็นจริงนะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่งั้นเราก็จะไม่หยุดไงไม่หยุดที่จะแบบโหจะทำนู่นจะทำนี่จะลงนู่นคิดไม่หยุดไม่ได้อยู่กับตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้ก็รู้สึกว่าเออ
เออใช่
ไปไปปรับตัวเองบ้างไปเปลี่ยนอะไรในบางอย่างการกินการออกกำลังกายการนอนอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่อยู่ตอนที่อยู่ปกติที่มันยังไม่มีโควิดสิบเก้า
ค่ะ
ตอนนั้นทำ YouTube แต่ว่าไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนที่พอมันมีโควิด สิบเก้า YouTube ก็ยังทำแต่มันเป็น
ยังทำอยู่ เริ่มที่บ้านค่ะ
ที่บ้านครับ
อืม
นี่
คือพอเรารู้สึกว่าในในบ้านเรามันมีเรื่องราวเยอะมากอะค่ะอาแล้วก็แม่ก็อยาก
เออ เธอน่าจะเอาทั้งหมดมาเล่นให้หมดเลยรู้ว่าทั้งสิบห้าคนนะรู้ว่าอย่าเล่นคนเดียวเออเล่นให้หมดเลย
แม่บงแม่บ้านมาหมดเลยเนาะพี่ๆเอามากันให้หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะจริง <laughs> จริง
เออเธอเล่นให้หมดเลยคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้ เธอรู้ไหมมันจะน่าดูขนาดไหนเช้าขึ้นมาฉันจะดูแล้วว่าความวุ่นวายในบ้านแพนเค้กมันมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวแพรจะแอบตั้งกล้องไว้ดีกว่าอันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากค่ะ
เฮ้ยเจอจะสนุกมากเลยเพราะไอ้น้องเธอที่ออกมา
จริง <laughs>
เออ
ใมันเยอะมันเยอะมาก
เออฉันอยากดูมากเลยและขณะที่น้องสะใภ้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องสะใภ้เธอก็มองด้วยสายตาอืมเอาอีกแล้วอืม
<laughs> ได้มันมีเรื่องราวในบ้านเกิดขึ้นเยอะมากซึ่งตอนนี้เราก็เลยมาทำ
เออ
YouTube กันอะไรเงี้ยค่ะ YouTube Channel กันในบ้านซึ่งก็ตอนแรกก็เริ่มจากแพนก่อนทีนี้คุณแม่เองเขาก็ชอบทำอาหารทำกับข้าวเราก็เลยบอกว่าให้เขามีช่องของเขาเลยช่องหนึ่ง
อืม อืม เออ เออเออเออ อุ้ยตายละ
มัมมี่แพมให้เขามีช่องของเขาเลย
อ๋อตายละ
แล้วก็มีของน้องสาวเรื่องของสุขภาพเรื่องของการดูแลตัวเองกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เขามีเป็นกลุ่มของเขาหนึ่งช่อง
เออ เออ เออ
ก็นี่มีน้องชายตอนนี้กำลังขุนอยู่ให้แบบกับครอบครัวกับหลานๆเนี่ย
เออเออเออ ใช่หลานน่ารัก
มันก็มีมุมอะไรในวัยเด็กๆ
โอ้แต่หลานเธอแสบมากเลยนะ
แสบมากเลยค่ะรู้มากแล้วก็แบบ
กี่ขวบ
เด็กยุคใหม่มั้งคะ
กี่ขวบแล้ว
นี่เหรอคะสามสี่ขวบค่ะ
มันแสบจริงๆเลยนะ
จริงๆค่ะรู้มากแล้วก็รู้เยอะแล้วก็แบบเถียงเถียงเราแบบ
โอ้โหเราสู้ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ถ้าเราไม่มีเหตุผลเพียงพอไม่ฟังใช่ค่ะอา
ไม่มีเหตุผลมีแต่ตายกับตาย เด็กเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นหมด
เป็นอย่างนั้นแล้วก็สไลด์ดูอะไรต่างๆนานาได้แบบคล่องแคล่วหมดอะไรเงี้ยเราเลยแบบ
เออ
ไม่ได้แล้วเราเองที่ต้องพัฒนาให้ตามเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืม ชีวิตเธอดูมีความสุขมาก
สนุก ค่ะ
ในขณะที่จริงๆตอนนี้มันไม่ได้ช่วงแห่งความสุขเลย จริงๆจริงๆมันต้องรู้จักเข้าใจใช่ไหมแพน
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะแพนว่ามันสำคัญที่ว่าเราจะอยู่กับมันยังไงให้เรามีความสุขที่สุด
อืม
ถ้าไม่งั้นเราต้องแย่
หาจุดดีๆที่มา
ใช่ค่ะ
สร้างความสุขให้กับเรา
จริงค่ะ
แม้กระทั่งขณะที่เรามีคนป่วยในบ้านที่ต้องดูแลคือคุณแม่ซึ่งเรารักและก็เป็นห่วงที่สุดเราก็ต้องหาสิ่งดีๆที่สุดที่ทำให้เขาได้และให้เขาทำ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สิ่งที่มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่ให้รู้สึกว่า
อืม
ใครเป็นปัญหาของใครเป็นภาระหรืออะไรแต่ว่าต้องต้อง
ใช่ใช่ใช่
support และดูแลซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแพนว่านี่คือสิ่งที่แบบสำคัญมากพอวันนี้แม่แบบ
ใช่ใช่
healthy ขึ้นปรับวิธีการกินการใช้ชีวิตการดูแลตัวเองขึ้นเราถึงบอกว่าเนี่ยคือแม่ก็เป็น
เออ
แม่มาเป็นจุดเปลี่ยนในครอบครัวจริงๆที่เราทุกคนแบบต้องหันมาดูแลสุขภาพดีที่ไม่เป็นมากไปกว่านี้
เออ เออ
ดีที่ยังยังปรับตัวได้อย่างทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอา
แพน ดูแลเมื่อกี้บอกไปแล้วเรื่องอาหารการกิน
ค่ะ
เรื่องการออกกำลังกาย
ค่ะ
แล้วทำไมมันยังสวยอยู่ขนาดนี้
นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราก็หยุดไม่ได้ค่ะอา
เออเออ
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลยคือเพราะเราทำงานทุกวันแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะเชื่อว่าไม่ใช่แค่แพนคนเดียวคนที่เป็นต้นแบบของแพนคือคุณแม่
เออ ไม่ยอมเลย ใช่ เออ
เราก็จะเห็นแม่มาตลอดแม่ก็จะต้องแต่งหน้าสวยบางทีออกไปทำงานก็ต้องดูแลตัวเองตลอด
ใช่ใช่ โอ้ยแม่ไม่ยอมนะ
ไม่ยอมไม่ยอมมีบางช่วงที่เรารู้สึกว่าโอ้โหคุณแม่ผิวผิวแม่แห้งนะแอบจับชอบลูบหน้าแม่ไง
อืม เออเออ เออเออเออ
แล้วเราก็จะบางคนแต่งหน้าให้แม่ด้วยบางทีเราก็รู้สึกว่าอุ้ยคุณแม่วันนี้หน้าคุณแม่แห้งจังเลยเริ่มมีแบบ
อืม
เรื่องต่างๆตามวัยของผู้หญิง
เออเออเออ
เราก็จะแบบเอ๊ะอันนี้จะอะไรยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะพอช่วงหลังๆเนี่ย
อืม
ถามใหม่เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยแม่มีการเปลี่ยนแปลง
อืม
เกิดอะไรขึ้นแม่ทำอะไรมีอะไรดีๆแล้วไม่บอกเราหรือเปล่า
เออพอลูบหน้าแม่แล้วทำไมมัน
ทำไมมันนุ่ม
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
ทำไมมันนุ่มทำไมมันเนียนแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแม่เลยบอกว่าแม่ใช้อลิเซ่
เออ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 
อ่า
แม่เหรอ
แม่ค่ะแม่มีเคล็ดลับ
แม่เกาะ
แม่มีอลิเซ่แบบแม่มีแบบเคล็ดลับดีๆซึ่งแพนแบบแม่มีอะไรเนี่ยไม่เห็นแอบแบบไม่บอกแพนเลย
เออ เอาแล้วแม่ไปเอามาจากไหนยังไงอ่ะ
นี่แหละค่ะมีคนแนะนำคุณแม่มาแล้วคุณแม่ก็มาลองดู
เออ
พอมาลองเสร็จแล้วก็บอกว่าเอ้ยแม่ว่ามันดีนะมันเป็นครีมของเกาหลี
อืม
แต่มันให้เหมาะกับผิวของคนไทย
เออ
มันใช้ง่ายแล้วมันเหมาะกับคืออย่างอย่างในคุณแม่ผู้ใหญ่เนี่ยคือมันกระปุกเดียวมันจบทุกอย่างเลยค่ะอาเป็น
เออ
day cream night cream เป็น eye cream อีก
เออ
วันไหนที่รู้สึกหน้าล้าแต่งหน้าเยอะก็เป็น sleeping mask ได้อีกอุ้ยเราบอกทำไมทำไมมันจะครบครบเครื่องขนาดนี้
ว่าตาย นี่แอบสวยก่อนลูกเหรอเนี่ยเออ
ใช่ นี่แหละนี่นี่คือต้นแบบจริงๆอ่ะแล้วแพนรู้สึกว่าเออเราเห็นการเปลี่ยนแปลงจากคุณแม่ซึ่งจริงๆเขาเป็นเป็นต้นแบบของเราอยู่แล้วเนี่ย
นี่ เออ ครับ
ถ้าแม่ทำอะไรเราก็จะทำตามเราก็จะขอเทคนิคจากเขา
อืม อ่า
ซึ่งอันนี้เราบอกว่าเอ้ยอันนี้
ลองเอามาใช้ดู
work อันนี้ work อันนี้ลองมาใช้ดู
แล้วพอใช้กับตัวเอง
happy มากค่ะ
เหรอ
คือแบบเรียกว่าอะไรเรื่องต่างๆของผิวตามวัยนะคะมันก็จะลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แลดู
ตามวัยเธอเพิ่งอายุสิบแปดเองเธอพูดได้ไงว่าตามวัยดูหน้าเธอในกล้องดิ ดูหน้าคนคนหนึ่งดิ
งานอ่ะก็ยี่สิบเท่านั้น
อ๋อ
<laughs> เราดูแลตัวเองกันนะคือพอพอเราลองใช้แพนรู้สึกว่าเออมันแลดูชุ่มชื้นขึ้น
อืม อืม
มันแลดูแบบ นุ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเห็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญคือต้องสม่ำเสมอนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคเราจะลองเราจะหาข้อมูลของเขาว่าจริงๆแล้วที่แม่ลองมันคืออะไร
อืม เออเออ
ก็ไปลองดูอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เป็นครีมบำรุงที่มีสารสกัดธรรมชาติมากกว่า ยี่สิบสอง ชนิดคือโอเคมากๆค่ะแล้วก็สารหลักๆของเขาเนี่ยก็จะมีน้ำมันม้ามีเมือกหอยทากแล้วก็จะมีกิกกะไว้อันนี้คือตัวเด่นๆของเขา
เออ เออ
น้ำมันม้าเนี่ยมันจะเป็นสารสกัดจากน้ำนมม้าเป็นไขมันดีในน้ำนมม้าค่ะตัวนี้ก็คือทำให้ผิวแบบแลดูแบบนุ่มชุ่มชื้น
อืม
อันนี้สำคัญมากนะคะอา
นี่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 ไอหมอนั่นมันมาลูบหน้าเธอบ่อยไหม
ใครคะ
ไอหมอนั่นน่ะเหรอ
<laughs>
ฉันอยากรู้จริงว่ะจะมันมามาจืดจืด
นี่แหละเราต้องถึงต้องดูแลตัวเองไง
นั่นไงเห็นไหมเราเห็นไหมเรา
ถ้าถ้าติดแล้วสแครชนี่แย่เลยนะอาถ้าแบบเออไม่ได้ต้องให้แบบ
เออเออแย่เลยแย่เลย เพราะฉะนั้นเธอพอใจกับอลิเซ่มาก
ต้องให้เรียบเนียนใช่มากๆค่ะแล้วก็
ครับผม
คือเรียกว่าส่วนผสมต่างๆของเขาเนี่ยคือพอมารวมอยู่ในอันเดียวกันมันแบบมันมีที่ไหนที่เขาจับมารวมกันขนาดนี้อะค่ะ
happy เลย
happy มากๆและใช้แล้วไม่รู้สึกแบบเหนอะหนะหรืออะไรจนเกินไป อันนี้ดีมากๆค่ะ
พูดถึง happy มากๆเธอต้องการอะไรอีก
ชีวิตเหรอคะ
เออ
เห็นว่ารัก
ฉันเคยถามเธอตั้งแต่เด็กเลยนะ
ค่ะ จริงอา
ฉันถามมาตลอดเลยนะแล้วฉันมีความรู้สึกว่าคนที่มันมีอย่างนี้แล้วเข้าใจโลกอย่างนี้เห็นโลกเป็นอย่างนี้โลกกำลังแย่ก็ยังเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ฉันอยากจะรู้ว่าไอ้คนที่มันรู้จัก
ค่ะ
โลกขนาดนี้มันต้องการอะไรไหม
เอา อาใช้คำว่ารู้จักโลกขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่รู้จักว่าโลกมันเป็นยังไงไง
เออ รักษากับมันให้ยังคงอยู่ดีกว่าค่ะอาคือแพนว่ามันมี
อืมอืมอืม ทำให้ดีที่สุดรักษามันไว้
ทำให้ดีที่สุดเพราะว่าเรื่องต่างๆมันเกิดขึ้นทุกวันมันมีให้เราต้องแก้ปัญหาตลอดเวลาอยู่ที่ว่าเราจะแก้ปัญหากับมันได้ยังไงมีวิธีคิดกับมันยังไงผ่านมันไปได้ยังไงและมีความสุขได้ยังไง
อืม อืม เธอเด็ด แพนเค้กเขมนิจครับ และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณแพนเค้กเขมนิจขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเราครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
และดีใจกับสิ่งที่เล่าให้ฟังอ่ะชอบมากๆ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ชอบจริง
มีเรื่องราวดีๆกันนะคะอันนี้ขอฝากให้อานะคะนะคะ
ครับครับผม ขอบคุณมากครับ ที่พูดถึงเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
นี่ครับ ความลับของคุณแม่และกลายมาเป็นความลับของแพนเค้ก
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ขออนุญาตฝากโปรดีๆเอาไว้ที่นี่ด้วยนะคะ
ครับผม ได้เลยครับ
ให้จดเบอร์ก่อนได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 ค่ะ หรือว่า add ไลน์นะคะที่ แอท อลิเซ่ค่ะ วันนี้กับโปรดีๆนะคะ อลิเซ่หนึ่งกระปุกค่ะ และเซรั่มน้ำตบหนึ่งขวดค่ะ แล้วก็รวมขนาดพกพาอีกสามหลอดนะคะ ซึ่งสามหลอดเนี้ยจะเท่ากับกระปุกใหญ่หนึ่งกระปุกเลยทีเดียวค่ะ ปกติแล้วนะคะ ราคา หกพันสามร้อยหกสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โทรได้เลยนะคะที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 หรือว่า ไลน์ แอท อลิเซ่มีจำหน่ายที่วัตสันทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ
อันนี้มันมหัศจรรย์มากๆสำหรับคุณแล้วก็สำหรับพวกเราด้วยที่ได้เห็นชีวิตของคุณ
ค่ะ
แล้วก็วิธีเข้าใจชีวิตผมว่าความสำคัญที่สุดจริงๆมันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจมันหรือเปล่านะ บางทีมันหนักขนาดไหนไงก็ตาม ถ้าเราเข้าใจมันมันเบาลงนะ
ค่ะ
แต่บางทีมันเบานิดเดียวอะแต่เราไม่เข้าใจมันมันหนักมากเลย
ค่ะ ใช่
มันอยู่ที่ตรงนี้
พยายามจะคิดหนักให้เป็นเบา
ใช่ใช่ใช่อันนั้นสำคัญมากๆสิ่งดีๆเหล่านี้ถ้าท่านเห็นว่าเป็นสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เธอพูดหรือสิ่งที่เธอเอามาให้
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่าทิ้งมัน ถ้ามันเป็นสิ่งดีๆสำหรับท่านอย่าทิ้งมันแพนเค้กเขมนิจครับ
ขอบคุณค่ะ